ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมนี้ใครโยน
กูเอง
กติกาเกมนี้ใครโยนคือ ในพวกเราทั้ง 5 คนจะมีคนดีอยู่ 3 คน และคนโยนอีก 2 คนที่แฝงตัวอยู่ คนดีจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมชนะ ส่วนคนโยนทำยังไงก็ได้ให้ทีมแพ้ และห้ามโดนโหวตออกตอนท้ายเกม ใครจะเป็นคนดี ใครจะเป็นคนโยน มารับชมไปพร้อมๆกันครับ ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น
อยากเล่น mage ว่ะหรือไอ้กู
เล่นเปล่า
roam ก็ได้
มันก็อยากให้โลไปอยากโยนหรออยากให้ทีมไม่ชนะหรอ
เอออยากโยนเหรออ่ะเดี๋ยวผม
จริงนะ
roam ให้ผม roam ให้
ไม่มึงเป็นเจ้าของช่องอ่ะมึงเข้าป่าจะ
เริ่มเป็นการชวนเดี๋ยวกูแบนซายนี่อีกตัวหนึ่ง
ไอสัตว์
ได้เห็นแบบอย่างเดี๋ยวพี่ roam เอง
โอเคได้
แบนลุยอ่ะลุย
เฮ้ยแล้วไม่ให้เตะไหมอ่ะ
ใครแบนอ่ะ
โอเค
มา
โอ้
ไม่เนียนเลย
ฟังเหตุผลก่อนฟังเหลือ2 วิสุดท้ายมันไม่ทัน
คือกูก็ไม่ได้อยากเล่น roam นะแต่คือแบบ
สับปะล่ะให้ผมเล่นปะล่ะเอาไปเล่นเบสปะล่ะ
มึงเหลือ ก็ได้หมด
เอาปะล่ะไอ้โจร
ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ชั่ว
อันนี้คือเอาจริงอะเนี่ยแก๊ก
เมื่อวานกูเล่นแก๊กป่ายังชนะ
แก๊กป่ายังชนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องเข้าป่าละ
เข้าปากก็เฮียแล้วเดี๋ยวเขาหาว่ากูเป็น impossible
เต่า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 
อยากเล่น
เริ่มเกมมาแล้วครับ
ตอนนี้กูได้2 คนแล้วนะ impostor พี่วีกับไอเค
ไอ้ควายเนี่ย
ใช่
impossible วะล่ะกูดึงมาเนี่ยเอาดิ
ว่ะ
impossible แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าโจรโฉดชั่ว
อุ้ยเหี้ย
เนี่ยไอเคมึงเดินรับกระสุนนะไอ้เหี้ยยังไงมึงก็ปลอม
ดวงอยู่กลางครับ
impossible hook นะครับ โอ้ยเหี้ยโอ้ดึงอย่างนี้น่าเกลียดเกิน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ใครโดน first ผมว่าคนนั้นอิ่ม
กีบี้ด็อบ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 
โอ้โหเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย carry เราแหลมแปลกๆวะมึงดูดิ
เออ
มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยแหลมเกินแหลมเกิน
กูเลือดยังเต็มเลยสัตว์
เออชัดเกินว่ะ
มันไม่ตายป่ะถ้าตายค่อยบอกโยน
เฮ้ยทำไมป่ามาจบล่างครับป่ามาจบล่างทำไมเนี่ยทำไมไม่ไปช่วย carry ครับ
นาโคต้องใช้บู
เออวะไอ้เจ้าของช่องก็เป็นได้นี่วะ เฮ้ยคุณเดินเข้าไปทำไมอ่ะ
กันป้อมไงผมกัน
อย่างโยน
ใคร
ป้อม
ขั้นแรกมันต้องซื้อใจก่อนเว้ยต้องหาคนแบบไว้ใจได้พี่ว่าไว้ใจใครได้
ตอนนี้นะกูว่าไอ้เคเค
ไม่ใช่
แปลกๆแต่ว่าไอ้ใจร้าวอ่ะก็พยายามแบบจะซื้อความไว้ใจอ่ะแล้วก็แบบตายโง่ๆเห็นปะเห็นปะ
นะครับพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมึงมาเชื่อมบนก่อน
ดึงดิพี่เอ้ย
เนี่ย ดูดิ
อะไรอ่ะ
โ
กูก็เพิ่งเล่น
ลมไม่ช่วยเดินกลางฮุกก็ไม่โดน
อันนี้นี่อะโดดอันนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
โดดแล้วไอ้สัส
พี่วีเป็น
ข้างบน 3-4 ตัว
โอ้โยนเกิน
โอ้ซานี่ solo queue อะครับน้องๆเฮ้ยรับตังค์ไปนะครับเพื่อนๆ
สวยสวยสวย
เออ
ผมกำลังมาผมมาตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ยี่เนี่ยมันเอ้ยโอ้ดึงอย่างนี้ดึงโคตรหมา
มัน กูไม่น่าเล่นแก๊กเลยเฮียมันดูเหมือนโยนเลยสัส
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยหน่อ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 ย
กูไม่มีดูดเอ้ยไม่มีดึงมีดูด
อีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
โอ้ยดึงอะไรเนี่ยดึงอะไร
ไอ้เหี้ย
ดึงอะไร
กู
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่ยืนสองตัวเงี้ยไม่ดึงพี่วีดึง
ไอ้เหี้ยดึงทุเรศมาก
มึงมันไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ตายสุด
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ดอบ yes yes
ผมขอตอบ พี่วีกับ KK Importer
มึงมันไม่ได้ดึงโดนง่ายๆนะมึงเล่นให้กูไหม
เฮ้ยตัวข้างล่างเจ็บมากอุ้ยล่วงไหมผมหลบได้
กูว่าอีลิ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
นอีเฮ้ยอีลิ
รอ
อยู่รออยู่
นคอนเทนต์หรือโง่จริงวะ
เปิดกางเกง
โดนสตาร์ทโดนสตาร์ท
slow ให้ slow ให้เอ อ
โอ้โห
เฮ้ย
ช่วยด้วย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 
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้เหี้ยตอน
เอาหน่อย
ย
กูโดนสตาร์ทไม่มีหมาตัวไหนช่วยเลยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ สวย
โดนสตันโดนสตัน
slow ให้ slow ให้เอ อ
โดนสตัน
ไอ้ไม้กูดึงมาแล้วมึงไม่ฆ่ามันนะ
เคลียร์วอร์ดเคลียร์วอร์ดเคลียร์วอร์ด
ไม้ไม้ไม้ ไม้ไม้ไอ้ควายไอ้เหี้ยไม้เว้ย
คนอื่นเรียกคนอื่นเรียกอยู่
มึง กูดึงสองที
เฮ้ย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 
มันไม่ทำ damage เลย
เฮ้ย
พี่ดรอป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  yes yes
ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยนี่กูไม่รู้เป็นคนดีวะเนี่ย
กู4-1แล้วนะ
แปลก
เฮ้ย
เฮ้ย
จังวะ
เอาว่ะ
กูตั้งใจเล่นสุดแล้วเนี่ย
หรือว่าไอ้เพชรลืมตัวว่าตัวเองเป็น
กูว่าใจเลย
impostor วะ
เฮ้ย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 
เยอะเกินพลาด
เฮ้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะเกิน
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า
แต่กูเชื่อใจเพชรเฮ้ยมีหลบเว้ย
เป็นไงพลิกไหว อย่าโด
เจ๊เค
อย่าโด
เราได้กลางว่ะได้กลางว่ะได้กลางว่ะเราได้กลางว่ะ
ได้ดิ
ไอ้เหี้ยเราต้องโอ้ยที่ไม่ไหวว่ะ
ฮะ
เฮ้ยยื้อ
ฮะ
ที่แม่งแรงเกิน
กลางดิไอ้ไม้ยื้อดิยื้อกลางไว้กูดันบนอยู่กูดันบนอยู่ไหลยาวไหลยาว
เฮ้ยมันไหลมันไปหามึงมัน
มึงดูโลมดิ มึงดูโลมดิ
ก็มึงตายให้กูทำอะไรวะ
รับคีบกลางสิครับ
เรารวมพลังกันก่อนเราตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวคลิปจบไวเกิน
กูว่า impostor 5 คน
เฮ้ย
พี่ด้วงมาด้วงมาผมกันให้ผมกันให้สวยสวยสวยมันช็อกมันช็อก
ไอ้ ว่าไอ้ดวงเนี่ย impostor
กูโดนอีกแกไอ้เหี้ย
คิดด้วงฝั่งเนี้ย
พี่วีไม่ได้พี่ติด
เฮ้ยถอยถอยถอย
skill ติด
เฮ้ยตรงกลางอย่าเพิ่งเล่น
ไม่
ไม่ได้
ตรงกลาง
ถอยเลยถอย
ไม่ได้
อย่าเพิ่งเล่น
เลยถอย
ไม่ได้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 
แต่กูว่าแกลี่แม่งโง่แปลกๆนะ
มีตรงนี้ด้วย
ไอเคมันโง่อยู่แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีใครเล่นกูป่ะมีใครเล่นกูป่ะ
กูโลยสัตว์กูโล
มีใครเล่นกูไหม
เพชรเข้าไปเพชร
มีใครเล่นกูไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีคนเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูบอก
กูไหม
เอ้า
แล้วไอ้เพชรเป็นคนดีมันแค่หยิบตัวโยน
จับมือวะมึงคนดีของจริงวะ
กูตั้งใจเล่นไอ้สัตว์
กูว่าไอ้ไม้
มึงคนดีของจริง
ตัวเมนกู
กูก็ตั้งใจแต่ว่าไม่มีใครเชื่อกู
ไม่
ไม่ได้จริงวะ
กูว่า
พี่ฟ้าเว้ย
ไม้กับพี่วีอะชัวร์ดูของ
เอาจริงปะเคเคแม่งพูดตะโกตะกักมากเลย
ผม
เออ
คนโกหกตัวเล่นยากแล้วหยิบทำไมอ่ะใช่
เชื่อใจได้ 100%
เออหยิบทำไมอ่ะ
ปะล่ะ
ผมอยากร้อง
ไม่มันใช่เกมลองเหรอใช่ปะล่ะ
เออ
ผมอะ
มึงคิดดูฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีศัตรู5คนอยู่แล้วด้วยไอ้โหเหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยดวงเข้าดวงเข้า
โอ้โหแรงเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครเอาดวงกูไหม
มึงแรงเกิน ระวัง
สวยเพชรสวย
งัดให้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 อีกทีนึง
กูไปไรสัตว์
ระวังระวัง
บอนนี่กูดึงบอนนี่
ที่ผมไม่ไหวว่ะผมเจ็บ
สกีดอบ
ถอยถอยถอย
ผมเจ็บ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
yes yes
หรือว่ากูเป็น impostor วะ
เดี๋ยว
กูตายไป7 ตัวแล้วอ่ะ
เอาผมว่าเพชรอะคนดี 100%
ไม่มันแค่อยากเล่นซาดิโชว์มึงไม่มีอะไรมาก
ก็
มันแน่อยู่แล้วครับ
มันเอา dark ไปแล้วมันเอา dark ไปแล้ว
ไอ้
มึงก็มาเอามาก่อนดิแค่นี้คิดไม่ได้มึงเป็น
ก่อน
impostor นะ
มึงหาคนที่เป็นจริงๆก่อน
เฮ้ยป่าอยู่ไหนวะป่าอยู่ไหนวะเพื่อน
เออป่ามึงไปไหนวะ
เออไม่ไปตีมังกรหรือเปล่า impostor หรือเปล่า
แป๊บนึงบูหมดบูหมด เฮ้ยมันซูมมามันซูมมาบัง
เฮ้ย
ทีวี
หน่อยบังหน่อยบังหน่อยมันซูม
เอลสู่ข้างบน
ดวงอยู่ขวาเอาดิตรงกลางอ่ะ
กูดูดให้กูดูดให้
ดวงอยู่ขวา
ไอ้เชี่ยมันช็อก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 
ล้างล้างล้าง
สวยสวยสวยพี่สวย
ไปเลยไปเลย
ออกก่อนนะออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ดวงอยู่ขวาดวงอยู่ขวาเล่นได้กูกำลังไปเติม
ออกก่อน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 
ออกก่อนออกก่อน
กูไอ้ดวงอยู่
กูดึงบอนนี่ได้นะ โอ้โหมาหลอดไอสัตว์
เชี่ย กูดูดโอ้ย
บอนนี่ตัวใหญ่มาก
ดวงเจ็บดวงเจ็บกลาง
กูช่วยเพชรกูช่วยได้แค่นี้จริงๆ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
มาหลอดปาดแรงสัส
ดวงเจ็บมาก
เฮียมาหลอดแม่งโกงว่ะ
ถอยถอยถอยดวงไปเติมดวงไปเติมดวงไปเติมไอ้เหี้ยไม้ตายสวยเอ้ย
ไอ้ไม้แปดแล้ว
กันคลิปกันได้ปะ สวยกันได้กันได้อ้าวดักมา
สกอร์ไหมนี่เฮียสุดนะ
ไอ้ไม้เนี่ยชัดเกิน
ไม่มีใครกันเลนเลย
แก้วแก้วนึง
กูกันทุกเลนเลยอ่ะ
แก้วทองเลย
ก่อนเพื่อนกันก่อน
มันจะตายแล้วอ่ะมาหลอดอ่ะ
ไม่น่ากินจัด ตัวนี้ให้โอ้ย
โอ้โหโยนนะครับ
โดนขังว่ะ
โดนตัน
คุณโยนนะครับตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเม
คือมันควรได้แค่5ตัวป่ะเมื่อกี้มันควรเป็นแค่คิวเรา
กูว่ามึงเป็นแล้วล่ะมึงเสียเยอะเกินนะเพื่อน
ไอ้มันจะเป็นอยู่แล้วตัวแรกอ่ะ
มึง
กูเริ่มสนุกแล้วถ้ามึงสังเกตนะโลมไม่เคยอยู่กูแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้โหพอกูอยู่แล้วจำไหม
พี่วีขอหนึ่งตัวพี่เอลสุ
อันนี้
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
เอลสุ
โอ้ยระวังระวังระวัง
มีล้างมีล้างมีล้าง มีล้าง
โอ้ผมไม่ไหวผมไม่ไหว
เฮ้ย
มาดิสัตว์
พี่วีระวัง
โดนละ
1-1กูเปล่าไอ้ด้วง
โอ้พี่ดูด
1-1 กูเปล่าด้วง
สวยดูดสวยจัดดูดสวย
ฮะ
อุ้ยมันดูดกูคืนเหมือนกันน่ะ
จัด
ไอ้เชี่ยเอลสูโคตรแรง
เฮ้ยผมมา
สักหน่อยสักหน่อยเพื่อนเออ
ไป
เออ
ได้หมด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 ได้
เออ
เฮ้ยดวง
หมดได้หมด
กลาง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 
ดวงดวง
กลาง
กลาง
ไอ้เชี่ยกูอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยเดิน
เฮ้ยโอเคสวย3วิผมมีอันติ3วิอันติ3วิอันติ
ยังไง เออเออ
ไอเอลสูก่อนเอลสูก่อนเอลสูก่อน
ยิงกูดิยิงกูดิจะได้สะท้อนไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เพชรคนดีไอ้เพชร
ไอ้แบงค์คน
มึง
คนดี
ดีไอ้คนดี
Yes
เดี๋ยว มึงจะบอกไอ้เพชรคนดีแล้วกูยืนข้างๆเนี่ยกูตั้งใจไหมไอ้สัตว์
yes yes drop
โดนปะไม่โดน
เดี๋ยวผมขอบูกัน มึงทุเรศเกินเจ้าบูกูเดี๋ยวทุเรศเกิน
เฮ้ยนี่ฟิกทำไมเฮ้ยโยนโยนไอ้เหี้ยโยนเกิน
มึงทำไมเนี่ย
มึงไม่เคยฟิกโยกไงเฮีย
เฮ้ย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  ใครอยู่ล่างวะเฮ้ย
เฮ้ยดวงขวาดวงเอลขวา
ระวังนะระวังนะ
กูว่าจังหวะนี้เราถอยนะ
ดวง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  โอ้ยเชี่ยแรงเกินผมเจ็บ
อ้วนทำอะไรอ้วนทำอะไรอ้วน
เหลือ ด้วงมัน เหลือด้วงมันโดดใส่มึง
เจอกันนะทีเดียวเฮ้ยสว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 ยผมงัด
นี่อ่ะ มีล้างมีล้างมีล้างแล้วล้างแล้ว
สวยจัด
เฮ้ยชนะชนะชนะไปดิ
เฮ้ยเชี่ยด้วง อวย เฮ้ยมาเราจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วนะ
เฮ้ยไหวเปล่าวะไหวเปล่า
อุ้ยเป็ดไม่น่าตายเลย
เฮ้ยไหวเปล่า
เฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยพี่วีถอยพี่ถอย
ขอเกมหน่อย
ไม่ยอมตายว่ะ
ถอยไอ้เหี้ยด้วงแรงสัส
ไหวเปล่า
ฮะ
ไม่ไหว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 กลับมากลับมาพี่ได้ปะ
โอ
เพชรเราต้องการสามีไอ้เพชร
้ย
เอีย
เราต้องการสามี
กูมี flicker ไม่ต้องห่วง
ด้วงมีก่อเกิด
นี่มันจะแพ้เหรอ
ย้ำกลับมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยสัตว์
ห่วย
ไม่เคยชนะเลย
เอาจริงกับไม่เคยชนะเลย
ไม่เคยชนะเลย
เป็นปัญหาที่รายการไม่ได้สัตว์
เข้าสู่ช่วงวิเคราะห์ครับมึงวิเคราะห์ก่อน
จากน้ำเสียงเดซิเบลที่หยิบการขึ้นมาแล้วไม่พูดหาเลยของไอเคมันเป็นแล้วครับ2คือหยิบอีลินมาไม่เคยเล่นเล่นไม่เป็นออกที่ไม่เป็นตายโง่
แล้วตัวมึงตายแบบ10อ่ะ
มึงโง่ไวเอา
ผมมี ไม่คือผมมีข้ออ้างตรงที่ว่าเป็นมาลอดกับด้วงซึ่งเคลียร์เลนตลอดทำนู่นทำนี่
มีแวนดำ
ไม่มีวะ
ตลอดทุกอย่างมันเพราะไอเคเป็นส่วน
ต้องบอกว่า
คนที่2อันนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวสาธิต
ไม่มีแว่นดำเว้ยแต่มีแว่นนี้ เอาไป
แว่นเด็กเนิร์ด
จะเอามาแอคพี่
แอ๊ก
ไอ้สัตว์ใส่
อ่ะเดอะเบิลเค
จากที่วิเคราะห์นะครับ
วิเคราะห์ครับไอ้เหี้ย
ไม่บอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมแบนไฮเตะเนี่ยเพราะว่ามันบอก
มึงตั้งแต่แบนแล้วอะ
ให้ผมแบนอะไรไม่รู้อะตอน2วิสุดท้ายอะแล้วกูก็หาไม่เจอเว้ยมันก็จะอารมณ์แบบหล่นมา
ก็ไม่ต้องกดดิ
ไม่ก็เดี๋ยวมันจะเสียสล็อตฟรีเดี๋ยวกูจะยิ่งดูเป็นตัวไอ้นี่มากกว่าอีกแบน
แล้วยิ่งมึงสงสัยใคร
ไม่ผมจะบอกว่าผมจะแก้ตัวให้ตัวเองก่อนเนี่ยคือผมอะแบนไม่ทันผม
ส่วนตัวผมนะ
มึงมันจะไม่สงสัยใครเลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงสงสัยใครสองคน
กูจะบอกว่ากูไม่ตัวเองก่อนอีกอันนึง carry ที่ผมเลือกมาเพราะว่าน้องโยชิเขาน่ารัก
เหตุผลเหี้ยอะไรวะ
ก็เลยเล่นตัวนี้แต่ว่ามันสู้ด้วงไม่ได้เพราะว่าด้วง
กูว่ามันพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้มึงถามมันเลยแบบจะ
ตาย
สงสัยใครสงสัยใคร
โหวตใคร กูรอนานแล้วเนี่ย
คือมึงพูดไปก็ทำให้กูโหวตอยู่ดี
เฮียนี่กูทุบตัวเองอยู่เลยเนี่ย
พูดไปกูก็โหวต
ถ้าคนที่ตายส้นตีนสุดก็ไอ้เฮียนี่เลยเล่นโง่ตายเยอะด้วยอันนี้ชัดเจนมากส่วน
คือทุกคนมันตายเยอะสุด
ก็โลมันไม่กันนะ
เคที่ว่าเฮี้ยและใจร้าวเฮี้ยกว่าแต่เกมเนี้ยไอ้ไม้เนียนอย่างมันตายแต่ละทีอ่ะไม่มีใครสังเกตหันมาทีคือมัน10 ตัวแล้ว
เพราะคุณเอาแต่ไปไฟไง
แนบเนียนอ่ะ เนียนปะ
บอกว่าแอดวีกับใจร้าว
แต่สำหรับผมนะผมรู้อยู่แล้วผมเป็นคนดีแล้วผมเชื่อว่าเพชรอะเป็นคนดี1,000,000%หน้าที่ผมแค่หาคนดีคนหนึ่งซึ่งแอดมินก็ดูโยนมึงก็ดูแบบ
กูไม่ได้ดูโยนกูโยนอยู่แล้ว
มึงดูตั้งใจอะตั้งใจเป็นคนดีอะ
ตั้งใจเล่น
กูว่ามึงคนชั่ว
ทำไมกูไม่
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
กูว่าไอ้ไม้กับพี่วีผมว่าไอ้เคอะแค่กาก
ไอ้สัตว์
ตามมึงวิเคราะห์
จากการวิเคราะห์นะครับผมก็ ชิ้นแรกนะครับก็ควรเป็นฮาร์ดออส
กูว่าอะไร
Much, much, much later.
เอาเข้าเรื่องก่อนเร็ว
กูว่าไอ้ที่นี่ไม่รู้เหี้ยเลย
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลใจร้าวพี่วี
อ้าว
ใช่ไหม
อ่ะตามพี่วีวิเคราะห์
จากการวิเคราะห์นะเคอะแบงไฮเตะอะกูสงสัยแล้วหนึ่งแล้วก็พยายามพูดแบบไปเรื่อยพูดไม่มีสาระอะไรเลยแต่กูแทงนะใจร้าวอะน่าจะตัวร้ายแต่เนียนมากมันไม่น่าโง่ขนาดนี้ไว้ต่อยเล่นไม่เท่าไหร่ก็ไม่น่าโง่ขนาดนี้
ไม่จริงๆใครโหวตให้ใจร้าวถือว่าให้เกียรติใจร้าวมากๆนะ
อ๋อจริงๆแบบถ้ามดมันเฉลยออกมาคือ
คนดีออกกูเหี้ยเลย
มันไม่ได้เป็น
ใช่การโหวตใจร้าวคือเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่ง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่ากูโยนเนียนใช่ไหม
นะ
กูโยนจริงกูไม่ได้เนียน
ผมว่าใจร้าวกับเคครับ
ผมเอง
เอายังเป็นกูอีกเหรอเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงโหวตกันนะครับ วิธีการโหวตเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อใส่ในกระดาษ 2 ชื่อที่คิดว่าเป็น Imposter เริ่มเลยมา 3 2 1 ปึ้ง
เคพี่วีครับ
ใจร้าวแอดวีครับ
จริงไหมเนี่ย
ใจร้าวแอดวีครับ
เนี่ยใจร้าว
ใจร้าว PJY เอาไปเขียนตัวเองเหรอ
เดี๋ยว มึงโหวตตัวเองทำไมไม่ได้
ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ใจร้าวเค
ใจร้าว4 เสียง
1 2 เฮ้ยใจร้าว4กูเท่าไหร่1 2เฮ้ยกู3เอง
ใจร้าวคุณถูกโหวตเยอะที่สุดคุณต้องเปิดโล
มึงนั่นแหละไอ้ชั่ว
โลของผมก็คือ
แกไม่มีสิทธิ์
คนกากครับ
ไอ้เหี้ย
มึงดีได้แค่นี้เหรอ
แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีอีกชื่อหนึ่งคือพี่วีต้องโชว์ตัวเองเป็นโลอะไร
คนเลว 100% ดูจากหน้าก็รู้แล้ว
ถ้ากูคนดีอ่ะ
ให้เอาไม้ตีหัวมา
เอามา
ผมมั่นใจแน่นอน
คือ
ถ้ากูคนดีนะ
ผมมั่นใจเพราะเราคบหากันมานานครับ
ผมคือ impossible ครับ
เห็นไหม
Imposter
อะไรแล้วกูไม่ได้บอกให้พวกมึงตีเนี่ยกูแค่บอกว่า
เอา เอาดิ
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเรามาโหวตกันเล่นๆแล้วกันหาคนหนึ่งไงว่าเป็นใคร
เค 1,000,000%
เคลองลงมา
ก็เคแหละ
ชัวร์ปะ
เคยังไงก็
เอางี้พี่ขอไม้หน่อย
มึงมองตากูนะมึงกับกูเล่นกันมาขนาดไหน
เอางี้ไม่ใช่เนี่ยมึงโดนปะ
มึงตีกูเลย
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อ่ะฮะ
เฮ้ย
ฮะไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยเป็ด
ไม่ใช่
กูคนดี
มึงอ่ะ
กูคนดี มึงอ่ะ
อะไร แล้วมึงเล่นควยอะไรของมึงไว้
ไม่ไอ้เหี้ยเล่นไอ้เหี้ยอะไร
มึงผิดโลกันไอ้เหี้ย
เอาละครับและเกมนี้ครับ Imposter ของเราคือ แอดวี กับ PJY ครับผ
โอ้โห
ม
ทางบ้านไทยถูกหรือเปล่าครับ
ไอ้เหี้ยคนดีโคตรโง่เลย
และคนดูครับทายถูกกันไหมครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ดอบดอบดอบ
โอ้
เนี่ยคนดีเลยตายหมดโลกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย